มาอีกแล้วเมนูโปรด โอ้ยน้ำลายไหล ชะอมต้มส้มระกำ บางคนอาจจะไม่รู้จักนะว่าระกำคืออะไร ระกำมันคล้ายๆกับสละนั่นแหละ แต่ว่าระกำอ่ะมันจะมีรสเปรี้ยว มันจะเปรี้ยวแบบเปรี้ยวจี๊ด แล้วเขาก็จะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของเขาเอง บางคนก็ไม่ชอบ ไม่ชอบกลิ่นของเขาเนาะ แต่สำหรับเรานี่คือชอบมาก เราชอบเอามาใส่ต้มส้มชะอมอย่างเงี้ย มันจะรสชาติมันก็จะออกเปรี้ยว เปรี้ยวนำ แล้วก็เค็มตามนิดๆ แล้วแต่คนชอบเนาะ ปรุงก็ไม่ต้องอะไรมาก รสดี ชูรส ใส่ด้วยก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ <laughs> อันนี้ใส่เสียงไปก็คือน้ำลายไป มีหอมแดง กะปิ เท่านั้นเอง นี่ น้ำปลา ชูรสหน่อยนึง จริงๆแล้วในรสดีมันก็คือชูรสนั่นแหละเนาะ แต่มัน สำหรับเรามัน มันต้องเบิ้ลไง มันต้องเบิ้ล รสดีแล้วก็ต้องชูรสเข้าไปอีก เพื่อความนัวกลมกล่อม อันนี้เราจะต้มให้มัน ออกเป็นสีน้ำตาลนะ เพราะว่าถ้ายังเขียวๆอยู่เนี่ยกินไม่ไหว มัน มันฉุนเกิน มัน มันจะกลิ่นมันจะออกแบบเหม็นเขียวจัดจ้านไปก็เลย ต้มให้มันเป็นออกสีน้ำตาล ซดน้ำ โอ้ย คล่องคอ ช่วยระบบขับถ่ายด้วยนะ บางคนเขาก็ใส่เนื้อไก่เนื้อหมูลงเข้าไปด้วยนะ แต่เราไม่ชอบ เราชอบแบบนี้ เราชอบแบบ original ไปเลย ตั้งแต่ปู่ย่าตายายพากินเมนูเนี้ย เฮ้ย น้ำลายไหล